เหลือง
หนูตาเป่านะหนูนะ
ตกใจ ไปทำนาอาคาระ
อ่ะ
อ่าโอเค
ไปเลย
โอเค อันเดียวพอ
อ่ะไอ้แสงร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังยังไม่จุดไฟ
เอาสองรอบนะ
ต้องร้องสองรอบอย่างนั้น
ยังพูดต้องร้องร้องเพลงก่อนเดี๋ยวค่อยเป่า
อืม
เราลองเพลง
อ้าว
อ่ะ
เอ๊ะ
วันเลย
เอออะไรอ่ะ
เออเอาต่อ ร้องเลย
อะไรเองก็แหละ
โฟนนะหนึ่งสองสามอ่ะ
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday หนูร้องที่หนู
Happy birthday to you
Happy birthday แสงร้องนะ
Happy birthday Happy birthday
Happy
Happy birthday to you อ่าโล
Day to you เอ้
โอ้โห แน่นอนเว้ย เราทีเดียวเลยเว้ย
ย เออ
ผ่านงานแล้วเปิดไฟหน่อยผ่านงานแล้ว
เอาเปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟแล้วเออ
เก่งเว้ย
อืม
หนูยังไม่ได้เป่านะ
เดี๋ยว อ่ะอ่ะอ่ะเอาเตาจุดให้เอง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่เตะเป่า
ไอแสงปลาไปไหมเนาะไม่ใช่
เอาหนูหนู
ไม่ใช่
ไม่ใช่งานบ้านแสง
โตแล้วเนาะ
นี่แหละกินกันได้แล้วคราวนี้
เอาวันไหนลูก
มันไม่ใช่งาน
ว้า
ไม่ใช่งานคือไอแสงแสงปอทำไม
ไอเย่
ไอแสงปรับตูดกูนี่มาเดี๋ยวเปล่าอ่ะ
มาแม่จัดให้
ไม่เอาไม่เป่า
เออ
เอา
อืม
หนูเอาสีนี้
อ่าเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
หนูเอาสีแดง
เดี๋ยว
เดียวสี